เมียฝรั่งเกือบเสียผัวให้กับสาวไทยผู้แสนซื่อแต่เป็นงูพิษ ก็เป็นเรื่องของพี่คนหนึ่งที่เขาเล่ามาให้ฟังแล้วก็เตือนไว้สำหรับเอ่อน้องๆหรือว่าเรื่องอย่างนี้อาจจะเกิดขึ้นกับใครก็ได้ถ้าเกิดว่าไม่เกิดก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดเนี่ยก็ให้ฟังเรื่องนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์พี่เขาเล่าให้ฟังนะคะว่าเขาเนี่ยเขาจะบินกลับประเทศไทยปีละสองรอบรอบละสี่อาทิตย์ ก็พี่เขาก็ได้ไปรู้จักผู้หญิงไทยคนหนึ่งที่ในเมืองที่เขาอยู่เนี่ยที่ต่างประเทศนะคะก็เป็นผู้หญิงซื่อๆคือจริงๆในกลุ่มคนไทยมันก็จะมีคนไทยรู้จักกันเยอะแยะมากมายแต่น้องคนนี้เขาจะเป็นคนซื่อๆเอ่อพูดจาก็ไม่ค่อยทันใครเอ่อเขาเวลาเข้ากลุ่มกันเนี่ยเขาก็จะนั่งเฉยๆคือไม่ได้ไม่ทันใครประมาณนี้นะเวลาคนเขาว่ากันบางทีก็ถูกว่าแดกบ้างอะไรบ้างประมาณนี้ พี่เขาก็สงสารคือแฟนพี่เขาก็ทำงานดีพี่เขาก็เออ ตัวเองก็ทำงานเยอะก็ไม่มีเวลาที่จะทำความสะอาดบ้านซักผ้ารีดผ้าของตัวเองหรือว่าของสามีอะไรเงี้ยของลูกด้วยก็เลยจ้างน้องคนนี้ไปทำงานที่บ้าน อืมน้องคนนี้ก็ไปทำงานอาทิตย์ละครั้งก็งานของที่เขาทำก็คือทำความสะอาดซักผ้าแล้วก็เอ่ออีกอาทิตย์นึงไปก็ไปรีดผ้าก็ไปรีดอันเก่าแล้วก็ซักอันใหม่ประมาณนั้นน่ะคือทำความสะอาดแล้วตอนนี้เวลาพี่เขาไม่อยู่เนี่ยพี่เขาก็จะบอกว่า พี่ไม่อยู่สี่อาทิตย์เนี่ยหนูก็เข้าไปทำความสะอาดเหมือนเดิมเลยเพราะว่าพี่เขาก็ไว้ใจน้องคนนี้มากเนาะเพราะน้องเขาเป็นคนซื่อๆไม่ค่อยพูดค่อยจา แล้วชีวิตครอบครัวเขาก็ไม่ได้มีปัญหาทุกคนชีวิตครอบครัวเขาไม่ได้มีปัญหาน้องเขาไม่ได้มีปัญหาก็โอ๊ยผัวหนูไม่ให้ตังค์เลยเขาไม่ได้มีปัญหาอันนี้เขาอยู่กันอย่างมีความสุขดี พี่เขาก็เลยไว้ใจ ตอนนี้เวลาพี่เขาไปประเทศไทย ก็ให้มาดูแลเอ่อ ทำความสะอาดในบ้านดูแลในบ้านซักผ้ารีดผ้าแล้วก็บางช่วงวันหยุดเนี่ยเหมือนกับว่าวันศุกร์เนี้ยก็ให้ซื้ออาหารเข้ามาทำทิ้งไว้ให้สามีเขาด้วยเพราะว่าสามีเขาก็ทำงานเหนื่อยก็ ให้ทำแล้วใส่ตู้เย็นไว้ก็เขาจะได้มาแค่อุ่นกินเฉยๆอะไรประมาณนี้ ก็ได้ความรักสามี แรกๆมันก็ไม่มีปัญหาแต่ปีที่สองเริ่มมีปัญหา เริ่มมีปัญหาว่าเอ๊ะผัวเรานี่แลใช้เงินเปลี่ยนไปผัวเราไปร้าน ร้านอาเซียนช็อปคือไปซื้อของอาหารเกี่ยวกับร้านอาเซียบ่อย เพราะว่าผัวรูดการ์ดอืม เขา พี่เขาก็เลยว่าเอ๊ะมันยังไงกันนะก็สงสัยเพราะว่าผัวไม่เคยซื้อของเข้าบ้านเรื่องอาหารเรื่องอะไรเนี่ยพี่เขาจะเป็นคนซื้อเองหมดทุกอย่างแล้วตอนนี้ช่วงหลังๆเนี่ยสามีไปซื้อไปซื้อของไปรูดการ์ด ก็สามีก็ไม่ได้ระวังระวัยอะไรประมาณนั้นก็ไปรูดการ์ด นี่เมียสงสัยเมียก็เลยถาม ผัวก็อ้ำอ้างเอิ้งอึ้งไม่มีตอบไม่มีอะไรเอ่อ จนวันหนึ่ง พี่เขาต้องกลับประเทศไทยด่วนเพราะว่ามีปัญหาทางประเทศไทยก็กลับประเทศไทยโดยที่ว่าลูกไม่ได้ไปด้วย ลูกไม่ได้ไปด้วยลูกอยู่ จึงไปเห็นว่าน้องคนนี้ มีอะไรกับ สามีของพี่เขา ก็ลูกก็ได้โทรไปบอกแม่ทันทีพอโทรไปบอกแม่ปุ๊บลูกไม่ได้พูดอะไรนะคะที่เห็นน่ะไปไปบอกแม่ แล้วแม่นี่รู้แล้วพี่เขารู้แล้วพอเขากลับมาเขาก็คือใจเย็นใจเย็นไงจะจับจะจับให้ได้คาหนังคาเขา เพราะจริงๆแล้วสงสัยอยู่แล้วเรื่องไปซื้อของ ของที่เอ่อเวลาผัวไปรูดการ์ดน่ะในสิ่งที่ไม่เคยซื้อเนี่ย ผัวซื้อ แกก็สงสัยอยู่แล้ว แกก็เฉยมาก็ ก็ไม่พูดอะไร แล้วก็บอกว่า เออ นี่นะ ฉันมีความจำเป็นที่จะต้องไปพักที่บ้านเพื่อนสัก สองสาม วัน อืม แล้วก็สั่งน้องคนนี้ไว้ เออ นี่นะ คือฉัน พี่ไม่อยู่นะ พี่ต้องไปพักบ้านเพื่อน เพราะว่ามีธุระที่จะต้องทำกันอะไรกัน เพราะพี่ไม่อยู่ น้องก็ไปทำความสะอาดเหมือนเดิมเช่นเดิม แต่พี่เขาอะอยู่ในบ้าน อือฮึ ผัวไม่รู้นะ ผัวกลับมาจากทำงาน ก็คิดว่าเมียไม่อยู่ ส่วนน้องคนนี้ที่ไปทำความสะอาดเนี่ย ก็ไม่รู้ไง คิดว่าพี่เขาไม่อยู่ ก็หลงระเริงกันเต็มที่เลย พอเสร็จแล้วเรียบร้อย พี่เขาเห็นเรียบร้อย คือใจเย็นมาก ไม่พูดไม่จา ไม่ใด ๆ ทั้งสิ้น พี่เขาก็ เอ่อ คือน้องคนนี้ก็เข้าไปนอนในห้องเขาเลยนะคะ ไปนอนกันในห้องเขาเลย รอจนสามีเขากลับ แล้วก็เข้าไปนอนในห้องนอนเขาเลย อืม เอ่อ พี่เขาไม่ได้อยู่เป็น เป็นห้องนะคะ เขาอยู่ คือบ้านเขาเป็นหลัง ฉะนั้นเขา แกก็ไปซ่อนตัวอยู่ในนั้น จนไปเจอ พอเจอแล้วแกก็ แกก็ไม่พูดอะไร ในใจนี่แบบว่า โมโหมาก แต่ว่าต้องอดทนไว้ จับให้ได้คาหนังคาเขา ก็พอจับได้ปุ๊บ เรียบร้อย ผัวมาปุ๊บเข้าห้องนอน โอ้ ๆ งิ้ง ๆ กันอยู่ในห้องนอน กับ เอ่อ น้องที่มาทำความสะอาด พี่เขาก็ไปนั่งรออยู่ในครัว ซึ่งห้องนอนเนี่ย เวลาออกมาแล้วจะต้องเดินผ่านครัว ก็พอออกมาปุ๊บ ก็คือจริง ต่างคนก็ต่างไม่ได้ใส่ชุดเรียบร้อยออกมา เพื่อจะมาหาอะไรกินในครัว เพราะว่าคิดว่าเมียไม่อยู่ประมาณนี้ แต่นี้พี่เขาก็เลยเห็นพี่เขานั่งอยู่ เอ่อ ฝรั่งคนนี้ก็ตกใจ น้องคนนั้นก็ตกใจ พี่เขาก็เลยเรียกมาคุย เธอทำอย่างงี้มาได้ยังไง ฉันให้เงินเธอ ค่าแรงที่เธอได้ ค่าทำความสะอาด เธอไม่เคยได้น้อยหน้ากว่าใคร ฉันมีทั้งเทศกาลอะไร ฉันให้เธอทุกอย่าง เธอคิดตีท้ายครัวพี่ได้ขนาดนี้เลยเหรอ น้องคนนี้ก็นั่งนิ่ง คือถูกจับได้ไงคะทุกคน ถูกจับได้ แต่พี่เขาก็ยังมี ยังมีจิตสำนึกที่ดีที่ว่าไม่ไป ไม่ไปบอกผัวเขานะคะ แต่พี่เขาบอกว่าจะเอายังไง จะเอายังไง จะให้พี่ไปจัดการคุยกับผัวเธอ หรือว่าจะเอายังไง ส่วนผัวพี่เขาไม่ต้องพูดถึง อยู่ในโอวาท สารภาพเรียบกริบ ตั้งแต่เมื่อไร ครั้งแรกเมื่อไร ไอ้ซื้อของที่ว่าไปซื้อบัตรเครดิตที่พี่เขาแบบว่าสงสัยทุกอย่างที่พี่เขามากางพูดหมด ผัวเจียระไนหมดว่าไปที่ไหนไปยังไงไปซื้ออะไร เล่าเลี่ยม คือผัวนี่กลัวเมีย นี่ขนาดกลัวเมียนะทุกคน กลัวเมีย แต่ด้วยความคิดว่า ด้วยความหลงระเริงไง อืม คิดว่า เอ่อ เมียคงไม่รู้หรอกอะไรประมาณนี้ แต่ ที่สำคัญคือน้องคนเนี้ยเป็นงูพิษมากเลย พี่เขาบอกว่าเวลาที่แม่น้องเขาเจ็บป่วยนะ เวลาน้องเขามาเล่าให้ฟังเนี่ย พี่เขาก็ช่วยเงินไปนะคะ ช่วยเงินไม่ใช่ว่าให้เฉพาะค่าแรงที่น้องเขามาทำความสะอาด ช่วยเงินค่ารักษาแม่ไป ช่วยเงินค่ากินแม่ไป เวลาพ่อเจ็บป่วยก็ช่วยเงินไปทุกครั้ง เวลาที่น้องเขาจะกลับประเทศไทย ก็ให้ตังค์ติดตัวกลับไปตามสมควร คือก็ไม่ใช่ว่าให้มากมาย แต่ว่า เอ่อ พี่เขามีฐานะดี แล้วก็ผัวเขาก็มีฐานะดี ทำงานดี คือให้ทุกอย่างอะ แต่พี่เขาไม่คิดไงคะว่าน้องคนนี้จะทำได้ขนาดนี้ ก็พี่เขาก็เตือนมาว่าให้ทุกคนน่ะระวังเรื่องแบบนี้ เพราะว่าคนที่คิดว่าดีซื่อสัตย์ แต่จริงๆแล้วคืองูพิษที่สามารถมาตีท้ายครัวเราได้ตลอด คือเรื่องเนี้ย พี่เขาบอกหลังจากนั้นเขาพูดไปทั่วเมืองเลย ผู้หญิงคนนี้อย่าเอาเข้าบ้าน คือจากจากที่คนที่แบบว่าเออใครๆเห็นว่าเป็นคนซื่อๆก็ได้เห็นไงว่าเขาเป็นคนแบบนี้ แล้วเขาก็ได้ทำเรื่องแบบนี้ก็แล้วพี่คนนี้เขาคือเขาเป็นคนดังในเมืองนั้นเขาก็บอกว่าพี่อะเป็นที่รู้จักของใครๆฉะนั้นพี่ก็พูดให้ทุกคนฟังหมดเลยพี่จะไปปิดเรื่องเขาทำไมในเมื่อเขาทำกับพี่แบบนี้ก็สรุปแล้วก็คือ น้องคนนี้ก็ไม่ได้ทำงานที่นั่นอีกต่อไปแล้วก็คนไทยหลายๆคนเขาก็ไม่คบน้องคนนี้เพราะว่าสิ่งที่น้องทำเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เลวร้ายนะคะทุกคนที่ว่าเข้าไปในบ้านเขาเขาให้กินให้อยู่บางครั้งก็ไปซื้อข้าวให้บางครั้งก็ซื้อกับข้าวให้กินเอ่อบางครั้งก็ให้เงินค่ารักษาแม่บ้างพ่อบ้างไปประเทศไทยก็ให้เงินติดตัวไปคือ แต่บุญคุณหรืออะไรเนี่ยมันไม่มีทั้งๆที่ผัวตัวเองมีอยู่ผัวตัวเองมีปัญหากับผัวตัวเองไหมไม่มีแต่ ก็ยังใช้สันดานเดิม ที่จะมาเอาผัวพี่เขาก็พี่เขาฝากเตือนกับหลายๆคนเขาอยากจะเล่าเรื่องเขาให้ทุกคนฟังเรื่องนี้อย่าไว้ใจใครในขณะที่ไม่อยู่เราไปประเทศไทยไม่จำเป็นอย่าเอาใครมาทำความสะอาดบ้านให้เราโดยที่เราไม่อยู่ไม่ว่าเราจะอยู่เราจะยังอยู่หรือว่าเราไปประเทศไทยหรือยังไงก็แล้วแต่ไม่ว่าอย่างไรผัวเราก็ไว้ใจไม่ได้และคนที่มาทำความสะอาดบ้านเราก็ไว้ใจไม่ได้เช่นกันค่ะไม่ด่าไม่ว่ากันนะคะขอให้ทุกคนฟังเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์นะคะ